เอาลงเลยพี่จ๋าลงเลย
ครับทีมงานมาแล้ว หลังคาก็มาส่งแล้ว เดี๋ยวจะได้เตรียมมุงหลังคากันนะครับเดี๋ยวดูว่าหลังคา นะครับ เป็นหลังคา แซนด์วิช นะฮะ ด้านในเป็นลายไม้ นะฮะ ดูความหนาเนี่ยประมาณเนี้ย ครับด้านนี้ นะครับเป็นโฟม พี ยู นะครับซึ่ง ไม่ลามไฟ ไม่ลามไฟแล้วก็ ด้านบนเป็นเมทัลชีต ความหนา ศูนย์จุดสามห้า มิลแล้วก็ด้านในนะครับเป็นลายไม้ กันร้อนได้นะครับเวลาสร้างแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องทำฝ้า นะครับ ทีมงานก็มาส่งอย่างนี้เลย ใส่รถปิกอัพมา ความยาวตัวยาวที่สุด รู้สึกว่าจะประมาณสี่เมตร สี่เมตรยี่สิบเซนนะครับสี่เมตรเจ็ดสิบเซน สี่เมตรเจ็ดสิบแล้วก็ตัวรองลงมาก็ สามเมตร เดี๋ยวมาดูทีมงานก็มากันสองคันนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ดูกันเต็มๆเลย ว่าเขามุงกันยังไง ทีมมุงหลังคาก็ จัดของเตรียมมุงทางฝั่งนี้ทีมไฟฟ้าก็ลากสาย เตรียมอุปกรณ์มาลากสาย ทีมงานทำงานกันเร็ว เร็วมาก ให้เวลาสิบนาทีทันไหม ลากเสร็จไหมสิบนาที
ไม่เสร็จนะครับ
ไม่เสร็จอ่ะ
มันข้ามน้ำ
ฮะ
มันข้ามน้ำ
เหรอปกติเสร็จใช่ไหม
ครับ
พอดี ช้านิดนึงรอให้ปูนที่เราเทไปเมื่อสักครู่นี้เซ็ตตัว ไปดูทีมงานเตรียมของมุงหลังคา โหลด แผ่นลงละ ลงจากรถละนะครับกับแผ่นก็กองอยู่นี่ นี่นะครับลายไม้เห็นชัดๆเลย เป็นลายไม้ที่เป็นโฟม หลังคาตุ้มใช่หลังคาสีดำนะ เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นมุงได้สักประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลุงตุ้มจะบิน โดรนภาพมุมสูงให้ดูที นี่นะครับสามแผ่นละ ช่างเตรียมขึ้นไปมุงแล้วครับ
เพิ่งจะมาถึงเนี่ยครับพักนี่ครับกำลังเอาของลงอยู่ครับ ครับ ไม่ไม่ โอ้โห สงจัวดิ่งอ่ะ สงจัวใช่ดิ่งเนี่ย
ช่าง
เออมันไม่ใช่แบบไอ้นี่นะมันเป็นโจดิ่งลงมาเลย
ช่างบนช่างบน
มันเป็นแบบจั่วแหลมลงมาเลย
องศาจั่วของลุงตุ้มค่อนข้างที่จะ ดิ่งกันไปในช่างบนนะฮะ
เดี๋ยว
ดีนะครับบ้านหลังนี้ โอ้ยทะเลาะกับช่าง ชาวเขมร เหนื่อย กว่าจะได้อย่างนี้มา ลุ้นแทบตายนะครับว่าบ้านหลังนี้ทำออกมามันจะเหมือนเล้าไก่หรือเปล่าเพราะว่า สื่อสารกันไม่เข้าใจ จบละจบช่างไม่มาทำงานแล้วผมไม่เอาละเปลี่ยนเป็นคนอื่นดีกว่า แต่ชุดนี้เดี๋ยวมุงหลังคาเสร็จแล้วค่อยๆเก็บงานเอาเดี๋ยวใช้ช่างช่างเอกช่างประจำ สวนของเราค่อยๆเก็บงานเอานะครับเพราะช่างเอกแก ไม่ค่อยที่จะ สมบูรณ์เท่าไหร่นักแขนด้านขวาแกไม่มีแรงพอดีไปอุบัติเหตุรถล้มมาแล้วก็ เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ไม่ค่อยจะสั่งงานแต่หัวสมองทำงานได้นะครับร่างกายไม่พร้อม
ได้เขาบอก เขาบอกผมอยู่อ่ะ เพราะมันมีมันมันมีแค่สามเมตร
เตรียมแล้วครับ
สี่เมตรสองเมตรกับสองกับเมตรหนึ่ง
หลังคาไม่ได้ฉากครับโครงหลังคาไม่ได้ฉากเลยต้องแก้ไขกันใหม่ ก็ว่ากันไปนะฮะผีจะเข้าป่าช้าแล้วไม่เผาก็ต้องฝัง แก้วหน้างานนะลูกพี่นะ นะ โปรดเห็นใจผมสื่อสารแล้วเขาไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนั้นเดี๋ยวนะ
ค่อยๆแก้เอา
เราวัดเปิดหรือยังเข้ากัน อ๋อ วัดหลังแล้วใช่ไหม เอา
พอทำหลังคาไว้โครงสร้างมันไม่ได้ฉากมันทุกอย่างมันก็เพี้ยนหมดนะครับ
ระวัง
มันมันจัดการ เข้าขาเข้าตรงนี้ยังไม่ต้องเดี๋ยวก็ได้
อืมถึงเข้าประช้าแล้ว
ช่างเก่งแก้ปัญหาได้นะ ปัญหาก็เยอะดีเหมือนกันนะ ลงละ
ลองลองอีกแผ่นเออแผ่นนี้ เอายิง ลองเลย
หลังคาก็เป็นลายไม้แบบนี้
นี่ไปฉาก
นะปัญหาเยอะไหมลูกพี่ ฮะ
เยอะเลยครับ
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ลูกพี่รับสร้างเลยไหมอย่างเงี้ย
ทำครับรับทำโครงสร้างแล้วยิงแผ่นทำหมดครับ
ถ้า ถ้าผมส่งแบบให้
ได้ครับเนี่ยผมทำพวกโดมทำอะไรหมดครับ
ใช่ไหม อ่า
เหมาพวกโดมโครงโค้งโครงสร้างทำหมดครับ
พอดีผมผมทำอย่างนี้ผมทำ โคกหนองนาอย่างเงี้ยผมทำขายไง
ครับครับ
ผมทำขายมันจะมีสวนอยู่ตรงเนี้ยอยู่หลายสวนเหมือนกันลูกค้าผมต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าผมส่งแบบให้
ได้ครับเนี่ย
ถ้าดูจาก SketchUp ดูได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับได้ครับแบบแบบพวกอะไรครีมเขียวดำดูได้หมดนะครับ
ใช่ไหมต้อง อ่า อ่าอ่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำแบบให้หมดแล้วไปตีราคามานะฮะเหล็ก
ได้ครับเนี่ย ครับครับ มีทั้งปูทั้งงานปูงานปูนได้หมดนะเฮียจะให้ค่าแรงให้เหมาทั้งของแรงครับ
เอาค่าแรงหรือว่าค่า อ๋ออย่างนั้นคุยรายละเอียดกันได้เนาะ
ได้ครับเฮียครับ
ถ้าหลังอย่างเงี้ยคิดว่ากี่วันเสร็จ
โอ้นี้เดี๋ยวมันต้องมาคำนวณอีกทีนะครับว่ามันอะไรยังไงเท่าไหร่ยังไง
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่ง
เดี๋ยวมาคุยกันได้เฮีย
ฮะ เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมทำแบบให้แล้วผมส่ง บี โอ คิว ให้เลยเนาะ
ได้ครับ
นะ นะเราได้ซัพพลายเออร์เพิ่มละ ผมไม่เอาละประเภท <laughs> ช่างทำเองปวดหัวเอามืออาชีพดีกว่า จัดการเบ็ดเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวเขียนแบบขึ้นมาแล้วก็ส่ง บี โอ คิว ให้เขา
เห็นมีถุงมือเปล่า
ให้เขาไปตีราคามาถ้าตกลงยังไงลูกค้าจะเอายังไงก็ก็ เอากันตามนั้นเลยดีกว่า
ร้อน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 จับ มามาร้อนร้อน ร้อนแล้วร้อนนี่ โอ้โห ไม่ร้อน
ช่างบ่นร้อน
ทำฟัง
หลังคาก็จะสวยงามแบบนี้ ก็เป็นลายไม้ไม่ต้องทำฝ้าครับ
ได้นี้เดี๋ยวเดี๋ยว มาอย่างนี้ได้นี้
วันนี้ให้ดูกันเต็มๆครับว่าเขาทำยังไงกันบ้าง
อืม
ทีมงานทีมงานนี้มาจากจากไหนจากพนมสารคามใช่ไหม
ครับผม นี่เอากระเป๋ามา
พนมสารคามกับพนัสนิคมนี้ก็ไม่ไกลกันมากนักนะครับ แต่ระยะทางตรงก็ประมาณสักสี่สิบห้าสิบกิโลก็ประมาณนี้ครับเขาก็เดินทางมามา
จริงๆแล้วไอ้ไอ้ช่วงเนี้ย
ไม่ยากมาก
เขาเขาไม่เขาไม่ใช้ลายแกพี่เพราะมันมันไอ้นี่มัน
เราเริ่มมุงหลังคาแล้ว เดี๋ยวผมมาดูรอบๆนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง
ไหนแผ่นนึง ต้องเข้าใช่ไหม
หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ทีมงานก็กำลังมุง เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับเสร็จไปข้างหนึ่งแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เลือกกันเลยยาวต้นกัญชาเลือกกันเลย เสร็จแล้วเหรอ ไฟฟ้าเสร็จแล้วเหรอ นะไฟฟ้าก็เสร็จแล้วนะครับ ทีมมุงหลังคาก็ประมาณนี้นะครับ ดูเสาไฟฟ้านิดนึงนะฮะ อยู่ด้านไหนล่ะ นะฮะ เสาไฟฟ้าก็ดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะจะมองเห็นสายอยู่ สายไฟฟ้ามองเห็นอยู่นะครับ
น้ำไม่ดีแล้ว
เรียบร้อยแล้ว นะเสาไฟฟ้ามองเห็นอยู่นะครับ
เข้าโรงงาน
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ไอ้นะก็ไปทั่วไปแล้ว
สวยงาม
อืม น้อยใจลูกพี่ พี่บน น้อยใจลูกพี่
ครับภาพมุมสูงในสวนของลุงตุ้มประมาณนี้นะครับ ก็จะมองเห็นกระชังเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็น บ้าน หลังเล็กที่ลุงตุ้มสร้างไว้นะครับเดี๋ยวจะหมุนมาให้เห็นอีกด้านหนึ่ง
ไม่โดนด่า
นะดูภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ครับ
พี่ตะวันพี่อยู่ไหน
นี่นะครับเป็นอีกมุมหนึ่งของสวนลุงตุ้ม ด้านซ้ายมือด้านล่างจะมองเห็นหลังคาอยู่นะครับที่เขากำลังมุงกันอยู่
แน่นอน พี่ช้างเขาเรียกมา โอ้พี่จะช่วยยิงแขนมัน
โอ้ รถตั้งสองคันนู่น คันหลังอีกคันนึง
นะครับทีมงานกำลังมุงกันอยู่
ยิงตัวหน้าก่อนเนาะ
ตัวหน้าก่อน
เดี๋ยวดูเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
ยิงตัวหน้าก่อนก็ได้น็อต ยิงตัวหน้าก่อนไหม
ตอนนี้กำลังทำงานอยู่
ตัวหน้าก่อนนะ
ยิงไหมเนี่ยเราไม่ต้องขยับมาทีเดียวอ่ะ
อย่างขมักเขม้นเลย
เออยิงตัวหน้าเลยมีตัวหน้ายิงก่อนนะมาไม่ยากหรอกเอาเลย
นั่งร้านยิงได้นี่เลยอ่ะ คือเดี๋ยว
ผมหนึ่งเนื้อแตกหมดเลย
มันจะยืนไม่ได้ยืนได้ ยิงตัวหน้ามันจะยืนง่าย
หลังจากดูภาพมุมสูงกันแล้วนะครับมาดูภาพข้างล่างบ้าง ด้านหนึ่งมุงเสร็จไปแล้วนะครับช่างกำลังมาเก็บ มาเคลียร์ด้านหน้า
ไปน้องหน่อยไป เออ
เป็นมุกด้านหน้านะครับ
เห็นไหม
แล้วยังเหลืออีกฝั่งหนึ่ง
ชนได้ไงมันจะไปค้ำไอ้นี้อยู่ ค้ำโฟม ผมต้องจากงั้นต้องต้องตัดโฟมสโลปมันน่ะ
จะพักกันก่อนไหม พักกินข้าวกินปลากันก่อนไหม
เนี่ยมันไม่ได้เดี๋ยวนะ
แน่นแน่นพอดีแล้วนะพอดีแล้ว
ฮะ
ชนพอดีแล้ว
ต้นปีเหรอ
ดัน
เออ
ถีบนี้มาถีบนี้ตบมาหาเสาอ๋อ เออ เออ แหม แหมฉากมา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 จับอีกทีนี้ จับฉากอีกตัวหน่อยทีนี้เอาตัวตัวนี้
ด้านด้านหน้าก็ไม่ได้ฉากเหรอ
ครับมาโครงมันไม่ได้ฉากมันก็ได้ไม่ได้เหมือนกันหมดนะครับ
ไม่ อ่าครับมันก็เพี้ยนไปกันหมดนะ
ใช่แล้วถ้าโครงมันได้ฉากมันก็เข้าฉากหมดเลย
ยิงมาผีเลยยิงพร้อมลบ
ติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ทุกทุกทุกอันมันก็ผิด
ยิง
ยิงพร้อมลบไง
ยิงเลยยิงก่อน
โอ้ยนี่ไม่มีลบนะ
ยิงได้เลย ยิงยิงได้เลยมันเดียว ทีนี้มันไม่มีทับหลังฝั่งทับทิ้งไม่มีโอเครู้เรื่องแล้ว
ตัว
โอเค
ด้านในก็ประมาณนี้แหละ ด้านในเป็นลายไม้ครับ ช่างกำลังมุงอีกด้านหนึ่งนะครับก็ใกล้จะจบแล้วล่ะ ดูแล้วก็ เหลือไม่เยอะละ ให้ดูมุมสูงอีกสักรอบครับ ประมาณนี้ครับ คิดว่าอีกไม่นานก็คงเสร็จแล้วครับ ชุดนี้เป็นชุดมืออาชีพครับก็ ถือว่าทำงานได้เร็วเร็วมากจริงนะแป๊บเดียวเอง ใกล้เสร็จแล้วนะฝนก็ครึ้ม ฟ้าฝนก็เหมือนจะตกนะครับฝนจะตกก็ ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดนึง ทำงานกันอยู่สองคนครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำอย่างอื่นกันต่อนะฮะก็เหลือ ฝาเหลือห้องน้ำพื้น ครับเดี๋ยวจะค่อยๆทำเป็นสเต็ปต่อไป ให้ดูนะครับนี่นะสองคนทำงานก็ถือว่าเร็วเร็วมากจริง ทำงานแป๊บเดียว
ขึ้นไป อย่าขึ้นไปลงมาหน่อย เรามีหลบครอบอยู่
นะครับช่างค่อนข้างประณีต นะฮะหลังคาลุงตุ้มก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะมีตัวครอบบนอีกตัวหนึ่งแล้วก็ แฟลชชิ่งสำหรับ ครอบล่างนะครับครอบข้าง ประมาณนี้ครับ นะช่างอยู่ข้างบนคนหนึ่งอยู่ข้างล่างคนหนึ่งนะประจับฉากได้ก็ปึ๊ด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 ก็เสร็จละ แป๊บเดียวแป๊บเดียว หลายคนอาจจะถามนะครับว่า หลังคาแบบนี้ราคาตารางเมตรละเท่าไหร่ ตอบได้ครับตารางเมตรละสามร้อยกว่าบาทถ้าเรามาเปรียบเทียบ ว่าเรามุงหลังคาเมทัลชีทหรือหลังคากระเบื้อง แล้วเรามาทำฝ้า
มาดึงหาตัวหน่อยได้ไหมดึงดึงโยกโยกมาหาตัวนี้
จะแพงกว่าครับ
เออเดี๋ยวจอดนี่เอาจอดนี้เอา
ถ้าอย่างนี้
จอดเลย
จบเลยจบครั้งเดียวเราไม่ต้องทำฝ้าครับ
จอดตรงนี้จอดจอดตรงใกล้ตัวเราก่อน
แล้วก็ไม่เปลืองโครงสร้างด้วย เพราะว่าตัวแปรเนี่ยลุงตุ้มให้ระยะห่างกันสองเมตรนะครับ ไม่เปลืองแปรด้วยถือว่าแข็งแรงแล้วล่ะ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ให้ดูกันอีกมุมหนึ่ง
ไปมอสเอาหัวลงเอาไปขึ้น
ทำงานกันสองคนครับรวดเร็ว ถือว่าเร็วมากเร็วมากจริงๆ
ลงซีเรียสมันปล่อยลง
นะครับพอเสร็จแล้วเราก็
ไปปล่อยหน้าลงเลย ปล่อยหน้าลง
ปิดบังความอุจาดไว้ด้วยครอบข้าง
ปล่อยหน้าลงนี้ แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตั้งเกียร์มก เออ
เพราะว่า
อะไร
เราไม่ได้ฉากนะทำไม่ได้ฉาก
อะไร
ก็เลยก็ต้องมีครอบข้างนะครับครอบข้างแล้วก็ครอบบน ครับครอบข้างก็จะเป็นตัวนี้
ใส่ช่องเล็กนี่เลย
นี่นี่แหละพี่ยิงอยู่ไง
จะทำให้งานสวยงามขึ้นกว่าเดิมอีก
เออ แต่ว่าตัวเราอ่ะเราต้องดันตรงนี้ไป
ได้ได้ เย็บไปเลย
ไหนน้องสั้นไหนวะ
นั่นไงที่ตีน
บักบักมาเร็วๆ
ไปไป
โอ้ไม่ทันแล้ว
ฝนตกแล้วนะ
ไปดันขึ้นมาก่อนดันขึ้นมาก่อน
โอ้ยเนี่ยเอา
ดันนี่ก่อนดัน
ฝนฝน
น็อตเนี่ย
นี่ก่อน
จะลงเม็ดแล้วนะ
น็อตเนี่ย
ได้ให้น้องขึ้นก่อน
ทันไหมทันฝนไหม
บักไงบักไง
ทัน
บัก
นะไม่รู้นะลุ้นเอาว่าทันฝนไหม ครอบข้างก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้เป็นปิด
ไม่น่ารอด
ปิด คาน
ไม่น่ารอด
ปิดตัวแปรนะฮะครอบข้างประมาณนี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ข้างในมุงละเป็นประมาณนี้ครับ ขึ้นไปดูกัน
บ้านเรา
ข้างในประมาณนี้ข้างบนก็เดี๋ยวมีครอบบนที่เป็นช่องว่างอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวครอบบน
ฮะบักอยู่ไหนอะ บักอยู่ตรงนั่งร้านนี่
คิดว่าอีกไม่นานอีกไม่ไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็จบละจบงานละ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนเริ่มตั้งเขามาละ ตกครับฝนตก ฝนตกหนักแล้ว หนีเขาก็หลบมาอยู่ในกระต๊อบ <laughs> เอ้ยเอาเอาสนุกดีเอาช่างก็พักกันละ ไม่พักก็ทำต่อไม่ไหวครับตกอย่างแรงฮะตกหนักมากตกหนักมากจริงที่สวน ฟ้าก็ร้องฝนก็ตกนะใครสาบงสาบานอะไรไว้ก็อย่าออก นอกชายคาก็แล้วกันนะฮะอันตราย ตกดีจริงๆนะครับบรรยากาศฝนตกที่สวน เดี๋ยวต้องรอสักพักให้ฝนหยุดนะครับฝนหยุดแล้วเดี๋ยวมุงกันต่อจะจบแล้วล่ะเหลืออีกแค่นิดเดียวเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ละก็จบละเหลือครอบกลางนะครับที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ ยังไม่เรียบร้อย ส่วนตัวลุงตุ้มเองก็เนี่ยหนีเข้ามาอยู่ในกระต๊อบครับ โอ้น้ำท่วมกระต๊อบนี่ น้ำท่วมเลย นะฮะ ก็ก็ยังพอได้นะฮะก็นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำงานได้นะฮะตัดต่อ คลิปนิดหน่อยแล้วก็สั่งงานทางทาง ออนไลน์เล็กน้อย บรรยากาศถือว่าดีครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งของลุงตุ้มนะครับทีมวิศวกรแอดกับวิศวกรสมคิด ยังอยู่ที่ นานะครับที่แรกว่าจะไป จะไปดูเขา อ่าเขาเกี่ยวข้าวกันวันนี้ก็ไปไม่ได้นะฮะ เลยต้องหลบฝนอยู่ที่ ใต้กอไผ่ริมคลองตลาดน้ำสามวังนี่แหละ อากาศดีมากเลยครับ ฝนยังไม่หยุดตกนะครับยังไม่หยุดลงเม็ด ตกปล่อยๆอยู่ หลังจากเมื่อสักครู่เทกระหน่ำเข้าไปประมาณครึ่งชั่วโมง สร้างความชุ่มชื้นนะ แล้วช่างผมหายไปไหนหมดล่ะกระจัดกระจายไปไหนหมดช่างเอก ไปไหนวะฝนตกหนีนอนเนาะ ฮะ โอ้ยตื่นได้แล้วฝนตกหนีนอนช่างเอกเนี่ยโอ้ย ฝนตกหาปลาไหมล่ะ หาบ่ได้ <laughs> ช่างห้องน้ำก็ก็ยังชั่วหน่อย นะฝนตกก็ทำงานในร่มได้ ใช่ไหม เดินสายไฟได้ด้วยอ่ะโอเคทำได้หลายอย่างดีชอบชอบชอบแบบนี้ นะฮะติด โถปัสสาวะไปละ นะห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าลุงตุ้มรวมยอดให้ ว่า ค่าก่อสร้างหมดไปเท่าไหร่ นะหลังคาก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะอีกนิดนึงฝนหยุดก็ มุง เก็บพวก ครอบบนแล้วก็ flat slab ด้านข้างนะฮะด้านซ้ายด้านขวาเอ้ยไม่ใช่สิ เก็บ flat slab ด้านหน้ากับด้านหลังก็ก็จบละเพราะด้านข้างลุงตุ้มไม่ได้ ไม่ได้ทำตัวครอบข้างนะฮะไม่ได้ทำครอบชาย ก็ปล่อยเป็นอิสระไปน้ำจะย้อนบ้างก็ไม่เป็นไร ฝนหยุดแล้วนะครับแดดเริ่มออกแล้วก็เดี๋ยวช่างดำเนินการกันต่อ นะครับคงไม่มีอะไรแล้วสำหรับการ มุงหลังคา นะครับก็คงจะจบเพราะว่า ทุกอย่างก็ก็ตามสเต็ปนะฮะตามที่วางแผนกันไว้ นะครับได้แก้ไขบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปตามหน้างานนะฮะ ถ่ายให้ดูกันเยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆกันต่อไปครับ